ผมก็มองว่าเป็นอุบัติเหตุครับผมแต่ว่าลักษณะเช่นนี้ควรจะมี วิธี ที่มันดีกว่านี้บางคนก็สุขภาพไม่ดี ก็คงไม่ไหว
แล้วมีการสำรวจเรื่องการแต่งกายของนักเรียน อย่างนั้นผู้ที่แต่งกายไม่ครบครูจะทำโทษ ทราบว่าครูสั่งให้วิ่งประมาณ 10 รอบ แต่เด็กเนี่ยวิ่งได้ประมาณเป็น
เกิดเหตุสุดเศร้ากับเด็กในโรงเรียนโดยเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากผู้ปกครองของนักเรียนชั้นป.1 โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ระบุว่าลูกชายอายุ 7 ขวบ ถูกคุณครูที่โรงเรียนทำโทษ เพราะแต่งกายชุดลูกเสือมาโรงเรียนแต่ติดเครื่องหมายมาไม่ครบ โดยคุณพ่อเล่าว่าครูได้สั่งทำโทษให้วิ่งรอบสนาม 5 รอบ หลังจากวิ่งเสร็จเด็กมีอาการหายใจไม่ออกโรงเรียนจึงได้ประสานให้ปกครองเดินทางมารับ พร้อมนำส่งไปรักษาตัวที่คลินิกแพทย์ในพื้นที่ แต่เด็กมีอาการหนักขึ้น จึงให้นำส่งโรงพยาบาลกบินทร์บุรี จนกลางดึกได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาล ผู้เป็นพ่อยังกล่าวทั้งน้ำตา เข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุแต่อยากจะฝากให้โรงเรียนกำหนดบทลงโทษที่ดีกว่านี้ เพราะว่าลูกมีโรคประจำตัวอยู่นั่นก็คือเป็นโรคหอบ ทางโรงเรียนควรสอบถามนักเรียนในโรงเรียน ว่าเด็กแต่ละคนมีโรคประจำตัวอะไรบ้าง ไม่เช่นนั้นในวันข้างหน้าอาจมีเคสอย่างนี้อีก
ครับ
ทางพ่อแม่เอง มีอะไรที่ว่า ติดใจอะไรกับคุณครูไหมหรือเป็นอุบัติเหตุหรือเป็น
ผมก็มองว่าเป็นอุบัติเหตุครับผมแต่ว่า อย่างที่ว่าแหละครับลักษณะเช่นนี้ควรจะมี วิธี ที่มันดีกว่านี้ เพราะว่า ในวันข้างหน้าก็คงอาจจะมีเคสอย่างนี้ครับถ้าเกิดยังไม่มีการใส่ใจแบบทุกวันครับ ก็สำหรับการลงโทษครับผม คือ ลักษณะของเด็กที่ทำกระทำผิดนี่เขาจะลงโทษรวมเนาะ ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำผิดพลาดเนาะ การลงโทษรวมนี่คือมันเป็นโทษหนักเท่ากัน แล้ว อย่างว่าครับบางคนก็สุขภาพไม่ดี ก็คงไม่ไหวครับ
ตอนเช้าครูประจำชั้นโทรมาค่ะ บอกว่าลูก อาเจียนแล้วก็ปากซีดก็เลยโทรให้พ่อเอารถไปรับลูกที่โรงเรียนนะคะ ก็อาเจียนออกมาแล้ว แล้วก็ปากซีดด้วยค่ะที่คุณครู มีเคยแบบว่าที่พ่นอะไรพ่นยา พ่นยาเคยพ่นยาอยู่ มาก่อน แต่ว่าช่วงนั้นก็ห่างหายเราเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปเพราะว่าน้องก็หายดีแล้วไม่ได้หอบไม่มีอะไรแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่ง ได้รับ แจ้งมาว่า ครูมีการ สอนกิจกรรมลูกเสือ ในวันพฤหัสเมื่อวานนี้ แล้วมีการสำรวจเรื่องการแต่งกายของนักเรียน ปรากฏว่า เด็กชายวุฒิพัฒน์เนี่ย ขาดอุปกรณ์บางอย่างในเรื่องของการแต่งกายลูกเสือ คุณครูก็ย้ำเตือนแล้วก็บอกว่าอย่างนั้นผู้ที่แต่งกายไม่ครบ ครูจะทำโทษโดยการ ให้วิ่ง นะแต่วิ่งเป็นระยะทางที่ไม่ได้กำหนดหรอกก็คือ วิ่งเป็นวงกลมอ่ะวิ่งเป็นวงกลมล้อมรอบ เพื่อนๆลูกเสือด้วยกัน ทราบว่าครูสั่งให้วิ่งประมาณ10 รอบ แต่เด็กเนี่ยวิ่งได้ประมาณยังไม่ครบ5 รอบนี่ตามที่รับแจ้งมานะครับแต่ข้อเท็จจริงเป็นไงเด็กต้องคุยกับคุณครูอีกทีหนึ่ง ในที่สุดเด็กคนนั้นก็อ่อนเพลียไปหรือ ก็ เหมือนกับ จะเป็นลมอ่ะเพื่อนๆก็หามครูก็ช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็ได้แจ้งให้กับผู้ปกครองทราบตอนนี้ทางโรงเรียนก็อยากจะทราบ ความข้อเท็จจริงทั้งหมด แล้วส่วนเรื่องการช่วยเหลือนั้นก็ คือโรงเรียนไม่ตัดภาระอยู่แล้วยังไงก็ต้องดูแลจนถึงที่สุดอ่ะ ให้ผู้ปกครองเขาเสนอขึ้นมาว่าควรยังไงแล้วก็ต้องฟังข้อเท็จจริงของครูอีกด้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้เรายังตัดสินใจอะไรไม่ได้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ